สวัสดีครับ ผมโค้ชเอกยศสิริบุญชู วันนี้ผมมีเรื่องเล่าตื่นเต้นอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับเทคนิคการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ล้ำสำหรับธุรกิจยุคใหม่ครับ ถ้าคุณรู้เทคนิคเหล่านี้ รับรองว่าธุรกิจของคุณจะล้ำหน้าโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่ว่านั่นก็คือ การทำวิดีโอคอนเทนต์นั่นเองครับ ข้อมูลลำดับแรกที่ผมอยากให้คุณรู้คือ ลูกค้าจะดูมากกว่าอ่านในอนาคตอันใกล้ YouTube คือ Search Engine อันดับสองของโลก Facebook และ Social Media ต่างพากันพัฒนาฟีเจอร์ให้รองรับการโฆษณาในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ที่สำคัญเรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และอุปกรณ์พร้อมรองรับวิดีโอคลิปสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้วครับ เชื่อไหมครับ คุณก็สามารถทำการโปรโมทธุรกิจของคุณอย่างมืออาชีพโดยการใช้วิดีโอคอนเทนต์ได้ ผมจะมีคอร์สที่ชื่อว่าการทำคลิปด้วยมือถือให้ขายได้ใน สอง นาที คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้ครับ การถ่ายวิดีโอให้ดูโปรจากโทรศัพท์มือถือของคุณ พื้นฐานการจัดแสง การเลือกฉาก การจัดองค์ประกอบของภาพ รวมถึงการตั้งระบบเสียง และไฮไลท์สำคัญนะครับ คือการตัดต่อโดยใช้แอปพลิเคชัน เพื่อให้คลิปดูน่าสนใจ แล้ววิธีการเล่าเรื่องให้จบภายใน สอง นาทีได้ เนื้อหาที่ผมเล่าให้คุณฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ คุณสามารถเรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้จริงภายใน หนึ่ง วันครับ มาเรียนรู้ใน Workshop นี้นะครับ ทำคลิปด้วยมือถือให้ขายได้ใน สอง นาที วิดีโอคอนเทนต์คือ Key Success ของ Marketing ยุคปัจจุบัน แล้วพบกันในคอร์สนี้นะครับ